ฟูด้าพลิกชีวิตผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะสุดท้ายกว่าหลายคน ด้วยเทคโนโลยีและการรักษาเฉพาะบุคคล ผลออกมาฉันดีใจมาก พอใจกับผลการรักษาของตัวเอง ฉันเป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ปีนี้ฉันอายุ ยี่สิบสาม ปี อาการคือปวดกระดูก ปวดจนหลับไม่ได้ พ่อแม่พาไปโรงพยาบาล สุดท้ายก็วินิจฉัยได้ พ่อแม่หาข้อมูลออนไลน์ จนเจอข้อมูลของโรงพยาบาลนี้ก่อนมาที่นี่ เคยรักษาด้วยแพทย์ผสมผสาน แต่ผลไม่ค่อยดี ที่นี่ให้แผนการรักษา เริ่มจากเคมีบำบัดร่วมกับการรักษาใช้ยามุ่งเป้าก่อนหน้านี้ เคยมีอาการก้อนที่เต้านมขวาตั้งแต่มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม แต่ฉันไม่ใส่ใจจนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ถึงวินิจฉัยได้ ตอนนั้นอายุแค่ ยี่สิบสอง ปี แผนการรักษาของฉันคือเคมีบำบัดร่วมกับยามุ่งเป้า ช่วงแรกเริ่มใช้แผนนี้ในการรักษา พอผลออกมา ฉันดีใจมาก รู้สึกประหลาดใจมาก พอใจกับผลการรักษามาก จริงๆ แล้วสิ่งสำคัญคือการควบคุมอารมณ์ อารมณ์ดีช่วยรักษาทุกอย่างได้ อีกอย่างคือเรื่องอาหาร แนะนำว่าอย่าทานอาหารเดลิเวอรี่บ่อย ตอนนี้ฉันยังต้องรับการรักษาเพื่อเสริมผล เพื่อป้องกันสิ่งที่อาจมองไม่เห็น นี่คือการรักษาในรอบที่หกของฉันแล้ว
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนที่หน้าอกฉันเริ่มบวม ไปตรวจที่โรงพยาบาล แล้วก็พบว่าเป็นมะเร็งเต้านมข้างซ้าย เป็นชนิดร้ายแรง ตอนนั้นหมอบอกให้ผ่าตัดเลย แต่เรากลัวมาก ไม่กล้าผ่า เลยเลือกใช้วิธีรักษาแบบประคับประคอง รักษาไปเกือบปีหนึ่ง ก็เริ่มรู้ตัวว่า แทบเดินไม่ได้แล้ว เราหาข้อมูลในเน็ต แล้วก็เจอโรงพยาบาลฟูด้า ครอบครัวก็รู้พอดีว่าที่นี่มีการรักษาคีโมเฉพาะจุด หมอลีหงเมย์บอกว่าต้องเจาะชิ้นเนื้อดูอีกทีว่าเป็นยังไง พอตรวจเสร็จก็กลายเป็นกลายเป็นมะเร็งเต้านมชนิด Triple Negative ตอนทำการรักษาครั้งแรก ร่างกายมีปฏิกิริยาค่อนข้างแรงหน่อย แต่พอทำครั้งที่สอง ครั้งที่สามก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อาการตอบสนองดีขึ้น แต่ก็เกิดเรื่องขึ้นอีก หลังจากรักษาไปได้สักพักก็ไปตรวจอีกที ตอนตรวจพบว่าจากเดิมที่เป็นมะเร็งชนิดแทรกในเต้านม ผลล่าสุดออกมากลายเป็นมะเร็งเซลล์เล็ก คือเปลี่ยนชนิดของมะเร็งไปเลย
เราต้องหยุดการให้คีโมเฉพาะจุด แล้วเปลี่ยนเป็นการให้คีโมผ่านเส้นเลือดแทนค่ะ
ตอนนั้นเราก็รู้สึกกังวลใจมาก คือเรากลัวคีโมทางเส้นเลือด รู้สึกกลัวมาก แต่หมอก็บอกว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ต้องทำแบบนี้ เราก็เลยตัดสินใจทำ ตอนนั้นน้องสาวเราก็เตรียมใจแล้ว เตรียมใจว่าอาจจะเสียเราไป แต่ก็กลายเป็นว่าเราเริ่มมีความอยากอาหารมากขึ้น อยู่บ้านก็เริ่มทำอาหารเองได้ กินเองได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย เช้านี้ตื่นมาก็ยังรู้สึกโอเค สิ่งที่ทำให้โรงพยาบาลฟูด้าน่าประทับใจ คือเขารักษาตามอาการของแต่ละคนจริงๆ และยังปรับการรักษาตามอาการได้ทันเวลา รวมถึงดูแลสภาพจิตใจคนไข้ด้วย ซึ่งตรงนี้ช่วยได้เยอะมากเลย หลายครั้งหมอก็เหนื่อยมากแล้ว แต่ก็ยังมานั่งคุยกับเรา ไม่ใช่แค่เรื่องโรคอย่างเดียว แต่ดูแลใจเราด้วย มันเป็นความห่วงใยที่เกินหน้าที่จริงๆ มันไม่ใช่แค่หมอคนหนึ่ง แต่คือคนที่อยู่ข้างๆ เราในช่วงที่เรากลัวและอ่อนแอที่สุด เขาเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มาก ช่วยพาเราข้ามผ่านช่วงที่แย่ที่สุดในชีวิตไปได้ เราเลยรู้สึกขอบคุณจริงๆ ที่ได้มาเจอที่นี่
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด